สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ ผมก็จะมา บอกเลขแล้วก็เล่าความฝัน ความฝันเนี่ยคือ เป็นความฝันของ พี่แขกนะครับ พี่คนหนึ่งที่ว่า เราติดต่อผม หูจักกัน ทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ทัก มาเล่าสู่กันฟังครับ เราบอกว่าเราฝัน เราฝันแปลก หรือว่าอาจจะเป็นฝันดีก็ได้ครับ เราบ่เคยฝันจังซี่มาจักเทื่อ ความฝันนี่คือ เราฝันแปลกประหลาดนี่ครับ คือเราฝันว่า หลานชายครับ เสียชีวิต แต่ในความฝันคือหลานชายเสียชีวิตแล้ว คืนชีพกลับมาครับ มีชีวิตอยู่อีก นี่คือความฝัน ความฝันนี่เป็นความฝันของพี่คนหนึ่งครับ เราชื่อพี่แขก ก็ขอขอบคุณความฝันของเราเนาะเพื่อเราสิ แบ่งปันตัวนี้เพื่อโชคตัวนี้ มันจะออกตรงๆครับ เดี๋ยวลองฟังความฝันของเราครับ เราฝัน วัง สองมือสามมือที่แล้วครับ เราฝันว่าหลานชาย เราเสียชีวิต ในความฝันเลย ในฝันนี่คือหลานชายที่หูจักกันเนี่ย เสียชีวิต อยู่ในบ้าน หลังหนึ่ง และก็ จัดงานจัดหยังทุกอย่างครับ คนเต็ม และก็พี่น้องหลายๆคนก็เศร้า ก็ฮ้องไห้ ก็ขึ้น ขึ้นฮอดหลานจังซี่นะครับขึ้นฮอดลูกจังซี่ ก็มีความเศร้าความหยังจังซี่นะครับอันนี้คือในความฝันเด้ บัดพ่อ พี่เราย่างเข้าไป ในบ่องงานนะครับ ในบ้านบ้านน้องคนนั้นล่ะบ้านหลานคนนั้นล่ะที่ว่าเสียชีวิตน่ะบัดพ่อเราย่างไปก็เห็น ว่าเป็นศพ ว่าเห็นว่าเป็นศพนอนอยู่ เหมือนกับว่ามัดตาศอกตาสังทุกอย่างเสียครับเป็นศพเหมือนว่ากำลังจะเอาใส่โลงใช่นะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่ง ศพ ที่ว่ามัดตาสังอยู่น่ะคือ ฟื้นคืนชีพ ศพฟื้นคืนชีพครับ หลานที่ว่าตายน่ะคือ ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่งทุกคนก็ในงานอยู่น่ะตกใจครับตกใจตื่นแบบ บ่เคยพ้อจังซี่นะ แม้กระทั่งว่า พี่คนที่เราฝันน่ะคือเราก็ยังตกใจ เราว่าเราบ่เคยเห็นเหตุการณ์จังซี่ มันเป็นไปได้จังไดสินะ หลังจากนั้น คืนคืนคืนชีพมา ก็เหมือนกับคนปกติบัดนี้ เราก็ย่างเข้าไปครับ พอสักพักหนึ่ง คนก็ฮ้องไห้ฮ้องหยัง ก็กลับกลายเป็น ตกใจเงียบสงัด สักพักหนึ่งเราก็หูสึก เมื่อครับเราก็ตื่นขึ้น นี่คือความฝันเรามีแค่นี้ครับ เราบ่เคยฝันแบบนี้บ่เคยฝันแปลก ฝันว่าหลานชายตายและฟื้น เราฝัน แปลกมากแล้วก็เราบอกว่าเราฝันแม่นเติบครับ งวดนี้ เราคิดว่าบ่แน่ครับอาจจะเลขจะวนเวียนอยู่กับหลานชายเราก็ได้ บอกได้ว่าขนคิงลุกนะ ขวัญอ่อนบ่ผมนี่ บอกเรื่องสิแล้วขนคิงลุก ขนคิงลุกจริงๆครับ ส่วนเลขนะครับ เลขเกี่ยวกับ หลานชาย หลานชายนี่คือ เพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบสองครับ วันที่ยี่สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ อืม วันที่ยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ อายุนะครับเนาะ อายุ ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าปีครับ นี่คืออายุหักลบจากสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบห้า ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้านะครับเบญจเพสพอดีเลย นี่คืออายุ น้องเพื่อนที่ว่าเพิ่นฟื้นคืนชีพ และเราก็คิดว่า งวดนี้มันสิมาศูนย์ติดศูนย์อีกบ่ ตายแล้วฟื้น เห็นทั้งคนตายทั้งฟื้น หรือว่าศูนย์จะมาล้านเปอร์เซ็นต์บ่ ประมาณนี้ครับ แต่อย่าลืมนะครับเด้อพศสองห้าสี่หนึ่ง ย้ำครับสองห้าสี่หนึ่ง อย่าลืม ไปแยกเป็นเลขสามตัว เพราะว่าบ่แน่ครับสามตัวอาจจะอยู่ในพศนี่ก็ได้เพราะว่า ตาย ตายนั่นคือศูนย์ ฟื้นฟื้นก็คือเกิด คำว่าเกิดเนี่ยคืออาจจะเป็นพศเกิดก็ได้ครับ สองห้าสี่หนึ่ง อาจจะมา ห้าสี่หนึ่ง หรือสองสี่หนึ่ง จังสี่ก็ได้นะครับ สองห้าสี่ ก็เป็นไปได้พศเกิด อาจจะเป็นเลขสามตัวก็ได้ หรือว่าลูกชายโอหลานชายอาจจะไม่ให้โชคก็ได้ครับ อายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้า คำว่าศูนย์ แต่ว่าบ่ฮู้ศูนย์เนี่ยจะไปใส่บ่องไหนแค่นั้นเองครับ แต่ว่าบ่แน่ครับอาจจะติดศูนย์ก็ได้ หรืออาจจะเป็น สองสี่ศูนย์ สองห้าศูนย์ หรือจะเป็น ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้าจังซี่บ่ อันนี้คือผมผมก็จะบ่ตีหลายเลขครับผมจะเอาเฉพาะแค่เลขอายุกับเลข เลขพศให้ทุกคนไปพิจารณาซื่อๆครับแต่ถ้าหากว่าผมสิเอา ศูนย์ใส่สิเอาเลขสามตัวจับแยกออกมันจะเป็นเลขหลายหาง ถ้าหากว่าทุกคนฟัง ฟังฝันแล้วลักษณะสี่ถ้าหากว่าตีตีเลขแบบประมาณตีเลขเก่งตีเลขแม่นก็ลองไปพิจารณาบ้างครับอาจจะเป็นเลขที่ตัวเฮาตีนั่นก็ได้ครับมันเข้าสามตัว แต่สำหรับผมเนาะ ในใจผมผมก็ตีตีตั้งแต่ผมว่าล่ะ สองห้าสี่หนึ่งก็แยกเป็นสองห้าสี่ห้าสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งจังซี่นะอันนี้คือความคิดผมได้ ศูนย์เนี่ยก็อาจจะเป็น ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แต่ว่าสองห้ากับสองสี่นี่ครับ ผมมักตรงนี้แหละมันเป็นเลข ต่องวดผมเลยเด้ มันเป็นเลขต่องวดผมเลยที่ว่าผมให้ มันก็ตรงกันครับ แต่ก็บ่แน่เด้ อาจจะออกสามตัว ตรงๆกับเลขล่างก็ได้ นี่คือความฝันของพี่แขกครับที่เราฝัน ผมก็ถามเราว่า แล้วพี่มักตัวเลขตัวนี้บ่ครับเราบอกว่าเราจะซื้อนะครับเราจะซื้อและอีกอย่างหนึ่งผมก็บอกเราว่า ความฝันเนี่ย ก่อนที่ว่าพี่จะเล่าให้ผมฟังเนี่ย มันเป็นเลขที่ว่าผมมักอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นเลขที่ว่าตรงหมดผมอยู่แล้วแล้วก็มันบังเอิญตรงกัน บ่แน่ความฝันนี่กับเลขของผมเนี่ยอาจจะออกตัวนี้ก็ได้ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับความฝันมันก็เป็นเพียงความฝัน ผมก็ เล่าให้ทุกคนได้ฟัง อีกตอนหนึ่ง บ่ฮู้ครับว่าจะออกหรือบ่ออก ก็ลองใส่วิจารณญาณครับในการรับชมนำเสนอทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทาง ถ้าหากว่ามักเฮาก็ลองจดไว้ครับเพื่อเป็นเลขที่ตรงใจที่เฮาคิดไว้อยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าบ่มักก็หยังบ่เป็นหยังครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ความฝัน หลานชายตายแล้วฟื้นคืนชีพ อาจจะออกเลขพศหรืออาจจะออกเลขอายุ ก็เป็นไปได้ครับ สำหรับความฝันนี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับถือหวยถือลอตเตอรี่ยิ่งใหญ่ครับหนึ่งสิงหาคมหกห้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม